สวัสดีครับเพื่อนๆ บนดอยสเตชันวันนี้มีเรื่องมาฝากเพื่อนๆให้ได้ติดตามกันอีกเช่นเคยนะครับ โดยเมื่อวันก่อนเพจอาเซียนสกายไลน์ได้ทำการโพสต์ภาพถ่ายการจราจรเมืองใหญ่เมืองหนึ่งของประเทศไทย นั่นคือจังหวัดเชียงใหม่ ในยามพลบค่ำนะครับทำให้เห็นแสงสว่างยามพลบค่ำบนท้องถนน ตัดกับแสงไฟจากรถ จนได้ภาพที่สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ทั้งนี้จากโพสต์ดังกล่าวผู้ใช้ Facebook ย่านอาเซียน ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่างๆไว้มากมาย จะได้นำมาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังกันต่อจากนี้นะครับ โดยเนื้อหาในเพจอาเซียนสกายไลน์สำหรับโพสต์นี้บอกไว้ว่า เป็นภาพถ่ายบริเวณสี่แยกแยกหนึ่ง ซึ่งเป็นถนนที่ตัดระหว่างจังหวัดเชียงใหม่ และจังหวัดเชียงราย ซึ่งอยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทย โดยห่างจากกรุงเทพประมาณ 880 กิโลเมตร ซึ่งภาพถ่ายตามที่โพสต์ในเพจอาเซียนสกายไลน์คาดว่าน่าจะเป็นแยกศาลเด็กในจังหวัดเชียงใหม่ จากโพสต์นี้ก็ได้มีผู้ติดตามเพจอาเซียนสกายไลน์ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่างๆมากมาย โดยท่านแรกได้บอกว่า รถดูแน่นจริงๆเลย ท่านต่อมาได้แสดงความคิดเห็นว่า สวยงามยามค่ำคืน ท่านต่อไปได้บอกว่า สู้ต่อไปไทยแลนด์ ความคิดเห็นท่านต่อไปบอกว่า แอดมินอย่าลงเยอะ เดี๋ยวข้างบ้านอกแตกตายพอดี ความคิดเห็นท่านต่อไปบอกว่า เมืองเชียงใหม่นี้มีเสน่ห์ ไปกี่ครั้งก็ไม่เบื่อ มันครึกครื้น และมีที่เที่ยวมากมาย ท่านต่อไปก็ได้มาโพสต์บอกว่า ติดอยู่ที่สายไฟ เมืองใหญ่แบบนี้ไม่น่ามีสายไฟให้รกรุงรัง ข้อความถัดไปสมาชิกเพจได้บอกว่า แอดมินลงรถบัสไทยที่ไร้คนขับ โดยใช้สัญญาณ 5G หน่อยก็ดีนะ นวัตกรรมใหม่ๆที่ไทยสามารถสร้างได้ ท่านต่อไปได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า รถติดหนักมาก โดยท่านต่อไปได้แสดงความคิดเห็นว่า เมืองใหญ่ขนาดนี้ ควรมีรถไฟฟ้าได้แล้ว โดยท่านสุดท้ายของคลิปนี้ ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า เจริญและทันสมัยกว่าเมืองหลวงของบางประเทศอีก ครับและจากคอมเมนต์ต่างๆในโพสต์นี้ ส่วนมากผู้ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็น ก็ดูจะเป็นคนไทยเสียส่วนมากนะครับ จะมีชาวอาเซียนบ้างเล็กน้อย โดยมีความเห็นที่ไม่เหมาะสม ก็จะไม่ได้นำมาเสนอณที่นี้นะครับ ทั้งนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube บนดอยสเตชันและเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ